สวัสดีครับ วันนี้จะมาต้มขม เนื้อควายครับวันนี้ มีใบมะกรูดตะไคร้พริก แล้วก็หอมแดง มีผักชีฝรั่ง ต้นหอม แล้วก็ผักชี แล้วก็เนื้อควายครับ อันนี้คือเลือดแล้วก็เพี้ย วันนี้จะมาต้มขมให้ดู เดี๋ยวมาดูวิธีการต้มเลยครับ มาใส่ใบมะกรูด ตะไคร้ แล้วก็ใส่หอมแดงครับ ใส่เนื้อควายลงไป แล้วก็เครื่องในครับ วันนี้ต้มประมาณ5 ขีด ใส่เกลือลงไปครับ เริ่มที่จะเปื่อยแล้ว แล้วก็ใส่ผงชูรส แล้วก็ใส่รสดี ใส่รสดีลงไป โอเคนี้ก่อน ใส่เพี้ยลงไปครับ ก็ใส่เลือดลงไปครับ ใส่พริกสดลงไป ใกล้เปื่อยแล้ว น่ากินมากเลยเนี่ย สุกแล้ว
เจ้าของ
เสร็จแล้วครับ ต้มขมเนื้อควาย ต้มขมเนื้อควาย ใส่ผักชีแล้วก็หอม แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่ง ครับ เสร็จแล้วครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ